ผมนายชาตรีสุขคงศรีผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์
ผมนายวุฒิชัยเจนวิริยกุลผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรมขออนุญาตรายงานตัวครับผม
ดิฉันนางสาวสุรยา ชื่อหลามผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลางขออนุญาตรายงานตัวค่ะ
ครับ ผมนายณัฐธีทองปราด ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพขออนุญาตรายงานตัวครับ
ผมนายสุภศิลาผู้บริการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางขออนุญาตรายงานตัวครับ
โล่งดีกว่า
โอเค
สื่อมวลชนที่รักทั้งหลายครับ วันนี้ผม ได้ มาติดตามงาน ที่เกี่ยวกับเรื่องของ โรงพยาบาลสนาม แต่ก็มีรายละเอียดด้านอื่น ที่น่าสนใจเพิ่มเติม ก็อยากเรียนท่านสื่อมวลชน ซึ่งอาจจะเป็นข่าวสารที่ ท่านทั้งหลายหรือพี่น้องประชาชนติดตามอยู่นะครับ ในประเด็นสำคัญนะครับ อยากจะกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนสื่อมวลชน ได้รับทราบ คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิดาเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ จำนวน1 ล้านบาท ผ่านโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเพื่อปรับปรุงห้อง พยาธิวิทยา และในเรื่องของพระราชทานรถชีว นิรมัย รวดเร็วสูง คือรถตรวจโควิดที่มีความรวดเร็วไปสามให้ช่วยพี่น้องประชาชน พวกเราพี่น้องประชาชน ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้น ในส่วนที่สองในงานที่ผม มาติดตามก็ในประเด็นของการตรวจเชื้อหรือสวอปโควิด เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ จนถึงเมื่อวานนี้มีตัวเลข ที่ประชาชนข้าราชการ และผู้ต้องขัง มารับบริการประมาณ 10,000 คนนะครับ สำหรับการบริการที่ เกี่ยวข้องกับผู้ต้องขังเนี่ย ทั้งกรุงเทพและปริมณฑล กรุงเทพเนี่ย มี 7 เรือนจำ นะครับและปริมณฑลอีก 4 แห่ง รวมแล้ว 36,000 คนนะครับ จำนวนผู้ต้องขังที่เราต้องดูแลนะครับดูแลทั้งในเรื่องของ โรงพยาบาลสนาม และการตรวจเชื้อ ในประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งต้องเรียนว่า เดิมทีเดียวเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ พูดแถลงข่าวไปว่าเราจะมีเตียงสนาม ประมาณ 500 แต่บัดนี้นะครับ เราได้พยายาม นำเอาพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ย มาดำเนินการให้เป็นเตียงสนามซึ่งแล้วเสร็จไปประมาณ 80% เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยจะมีเตียงสนามรวมทั้งหมด 1,000 กับ 10 เตียงนะครับ เป็นอาคารทั้งหมดรวมแล้ว 6 อาคาร ดังนี้นะครับที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แดน 13 เนี่ย มี 30 เตียง และมีผู้ที่เข้ารักษาตัว 15 คน ส่วนที่ 2 สถาน พยาบาลคลองเปรม 2 ตึกนะครับตึกแรกมี 120 ตึกที่ 2 มี 60 มีผู้เข้ารับการรักษาตัว 80 คน และ อีก 3 อาคารในคลองเปรมนะครับ เป็นแดน 13 ซึ่ง 3 อาคารหลังเนี่ยไว้สำหรับผู้ต้องขังหญิง จะมี 800 เตียง รวมทั้งหมด มีเตียงสนาม 1,000 กับ 10 เตียง และในขณะนี้มีผู้เข้ารับการ รักษา นะครับรักษาพยาบาล 337 คน นะครับ ทำไมเราถึงเพิ่มเตียงสนาม ให้มากจากเดิมที่ตั้งใจไว้ประมาณ 500 เพราะเราอยากจะบริการ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนด้วย แต่ในเรื่องของกฎเกณฑ์ของทางราชการและกฎหมาย จึงจำเป็นที่จะต้องมีการประชุมแนวทางหากว่าจะต้องประกาศอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ทางราชทัณฑ์กำลังเตรียมการอยู่นะครับก็ขอแจ้งให้ทราบ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ สิ่งที่ ในเรือนจำนะครับปรับเปลี่ยนการปฏิบัติ งานเดิมทีเดียวเนี่ย เรามีหน้ากากอนามัยให้เฉพาะคนที่เข้าออกหรือ กักตัวเข้าใหม่ แต่ว่า กรมราชทัณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนการดำเนินการในขณะนี้เพราะว่าเราต้องให้ความป้องกันสูงสุดเปรียบเสมือนคนที่อยู่ข้างเราเนี่ย เป็นโควิดกันทุกคนเราก็ต้องป้องกัน และทุกคนต้องสวมหน้ากากนะครับ เป็นเรื่องที่เราปรับเปลี่ยนใหม่และจากการกักโรค เดิมทีเดียวเนี่ย เรากักแค่14วันแต่บัดนี้เรากักเพิ่มเป็น21วัน เรื่อง ที่พี่น้องประชาชนสนใจอีกเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ถูกคุม ควบคุมตัวนะครับควบคุมตัวเป็น ม็อบ คุณเพนกวิน คุณชัยอมร แก้ววิบูลย์พันธ์นะครับ ศาลให้เบิกตัว ไปไต่สวน ในวันอังคารนะครับ วันจันทร์เป็นวันหยุด วันอังคาร 10 โมงเช้าศาลให้นำตัวไปไต่สวน ผมเข้าใจว่า อันนี้ หลายท่านหรือครอบครัวหรือ คนที่สนใจติดตามข่าวนะครับอาจจะถามถึงว่าเอ๊ะคุณเพนกวิน คุณชัยอมรเป็นอย่างไรข่าวพยายามปล่อยข่าวออกมาเรียนยืนยันครับว่าคุณเพนกวิน อยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ สุขภาพพลานามัย สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ อาหารพวกเหลวและต่างๆก็ยังรับทานอยู่ น้ำหนักเดิมเขา104กิโลปัจจุบันนี้เหลือ95กิโล อีกมุมหนึ่งที่เรามองดูแล้วเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักเขาลด แต่ ก็ในส่วน ของความดันหรือสิ่งอื่นๆหมอของ ราชทัณฑ์บอกว่า ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเขา อยู่ได้แล้วอาจจะเป็นประโยชน์ด้วยที่น้ำหนักตัวเขาลดจาก104กิโลกรัม เหลือ95กิโลกรัมนะครับก็คอยติดตามนะครับวันอังคาร 10 โมงเช้าศาลให้เบิกตัวไปไต่สวนนะครับ ผม มาติดตามโรงพยาบาลสนามนะครับในขณะนี้อาคารสถานที่ทั้ง6อาคาร เรียบร้อยไป 80% แต่ยังเหลือเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆก็ จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน7วันนะครับนี่คือสิ่งที่ เราได้เตรียมการแล้วก็ขอแถลงให้สื่อมวลชนได้รับทราบดังนี้ครับ ไม่มีคำถามโอเคนะครับขอบคุณครับ
ท่านครับถามเรื่องคุณธรรมนัสหน่อยครับ
เป็นไงครับ
กร ณีที่พรรคไม่สอบครับเรื่องความผิดจริยธรรมครับแต่กลับสอบผู้ช่วยรัฐมนตรียทครับ ส่งผลเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ทราบครับเพราะว่ายังไม่ได้ประชุมกันเลยในเรื่อง ในช่วงของ โควิดเนี่ยเรา work from home นะแต่ถึงวันที่14หลังจากนั้น
แล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ไม่ทราบครับมันเป็นรายละเอียดที่ เกี่ยวข้อง กับเรื่องของการเมืองขอให้ลองช่วยกันดูนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ ขอบคุณครับ
กลัว ไม่
337คนหรืออะไร
ใช่
337
มันจะเสี่ยงเลยดิ
ไม่ได้รับเลย เอาได้ส่งภาพ
ส่งภาพให้ดีกว่าครับ
ท่านไม่ดู
นะ ส่งภาพส่งดีกว่า
แล้วก็ห้องตรวจด้วยนะ
ผมต้องทำได้อย่าง
สองชั้นที่เป็นลมอย่างนี้
ที่ก็บอก
เดียว สวัสดีครับ ขอบคุณมากทุกคน อันนี้เลขาเลี้ยงข้าวเปล่า
ครับเลี้ยงครับ
เลี้ยงฮะ
มีทุกวันครับ
วันละกี่ห่อ สวอปเนี่ยวันหนึ่ง วันหยุด200ใช่ไหม วันราชการ100 เดียว ดูน้ำไม่ดี
มาเราเข้ามาทางไหน เดี๋ยวเราออกแดนเราก็ต้องตรงนั้นอยู่ดี
ขอท่านยืนตรงนี้หน่อยครับ
ขอท่านยืน
ท่านครับขออนุญาตครับ รบกวนเบี่ยงขวานิดนึงครับผม
เดี๋ยวจะไปเอาภาพด้านในมาให้ คนที่ไม่มี N95 อย่าเข้าไปนะ
เดี๋ยว standard เสียงดังมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
เราอะ